จิตที่มีสมาธิ อัตโนมัติเนี่ยไม่ได้เจตนาให้เกิดแล้วก็เกิดสมาธิ เป็นจิตที่มีกุศลกำลังกล้า เป็นกุศลที่มีกำลังกล้า ถ้ากุศลใดที่ต้องบิวให้เกิดนะเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อน ยกตัวอย่าง อย่างเราเห็นคนเขาใส่บาตรเนี่ยเราเกิดปีติเกิดอยากใส่บาตรด้วย ไม่มีใครมาชวนเราอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกุศลที่มีกำลังกล้า ถ้าเราขี้เกียจนะ ผู้ใหญ่มาปลุกไปใส่บาตรด้วยกันอะไรเงี้ย เด็กๆนะขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่หลวงพ่อไม่เป็นนะหลวงพ่อชอบ ตอนเด็กๆมีหน้าที่ยกตัวโต๊ะตัวหนึ่งไปตั้งหน้าบ้าน ผู้ใหญ่ก็ขนข้าวขนถาด ใส่กับข้าวใส่ดอกไม้ เอาไปใส่บาตรแล้วก็ไปยืน เห็นพระมาบิณฑบาตจิตมีปีติมีความสุข เนี่ยถ้าเราจะใส่บาตรแล้วเราก็ต้องคนมาเคี่ยวเข็นเราเยอะแยะเลยถึงยอมอันนี้เป็นกุศลที่มีกำลังอ่อน แล้วกุศลอกุศลบางทีพลิกไปพลิกมานะรวดเร็ว อย่างเราเห็นอ๋อจะออกพรรษาแล้วหรือคนเขาเห็นคนเขาจะ ทอดผ้าป่าเนี่ย ใจเราเกิดกุศลแล้วอยากทอดบ้างใจเป็นกุศล ไปร่วมกับเขา อันนี้บุญเราแรงบุญเรา เกิดโดยที่ไม่ได้บิ้วให้เกิด แต่ถ้าเขาต้องมาอ้อนวอนหน้าทำหน้าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะ อ่ะทำไป เป็นกุศลมีกำลังอ่อน สมาธินี่ก็เหมือนกันนะปัญญาก็เหมือนกัน การทำความดีทั้งหลายถ้าต้องบิ้วให้ทำนะยังอ่อนอยู่ สมาธิอ่อนๆปัญญา สติอ่อนๆสมาธิอ่อนๆอะไรเนี่ย เอาไปทำวิปัสสนาจริงๆยังไม่ได้หรอก เราต้องฝึกจนกระทั่งสมาธิอัตโนมัติเกิดขึ้น นะ สติอัตโนมัติเกิดขึ้น ต้องฝึกให้ได้อย่างนี้ก่อน